ดีครับวันนี้วันที่ สวัสดีครับผม CHANG BEER DIY วันนี้วันที่ 13 มีนานะครับ 2568 แล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือปุ๋ยนะครับ ผมอยู่ที่ พี่อ้อยอันนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรนะ ลกนะครับผม แล้วก็นี่ผมมาผมเพิ่งเคยเห็นว่าปุ๋ยตรงนี้นะครับครั้งแรก 30-00 เป็นปุ๋ยเคมี หนัก50 กิโลนะครับ อันนี้มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9
สบายมั่งไม่สบายมั่งอยู่มันโดนเรา
8 8 1 8 8 2 16 8 3 24
เรียกก็ดีเรียกก็ได้
อันนี้คือปุ๋ยเคมี นะครับที่ผมเห็นอยู่ ทวีผล นะครับ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นเครื่องฉีดยาฆ่าแมลงนะครับมีหลายเครื่องเลย พี่อ้อยปุ๋ยอันนี้เขามีไว้ทำอะไรครับ ใส่นาข้าวเหรอครับ แค่ข้าวอย่างเดียวใช่ไหมครับ ข้าวอย่างเดียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เนี่ยปุ๋ยนาข้าว
3000
30-00ปุ๋ยทวีผล
อ๋อ อีกคัน ซ่อมอยู่ค่ะ
มาไม่หลายวันแล้วอ่ะ
ขาดกันเสีย
นาผู้ชายไม่อยู่ใช่ไหมครับ จะถามแกสักหน่อยว่าลูกหนึ่งเนี่ยมันใช้กับนาได้เท่าไหร่ยังไงเนี่ย
ไม่อยู่อ่ะ ไม่รู้เลย
เหรอ
เราไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
เดินมั่งไม่เดินเลยก็ไม่ไหว
ใช่ครับ
นั่ง
นี่คือปุ๋ยนี่
โจบายดีนะ
สบายดีครับ
พี่อ้อยสบายดีนะคะ
สบายดีค่ะ
ครั้งที่แล้วมาก็ไม่เจอ
นะผู้ชายไม่อยู่นะครับว่าจะถามเรื่องปุ๋ยนะครับ
นางลำลึกอยู่วันเลย
อันนี้ซื้อมาเองหรือว่าไงครับเนี่ยปุ๋ยอันเนี้ย
ซื้อเอง
ซื้อเองใช่ไหมซื้อเป็นเงินสดหรือซื้อเป็น
เงิน
เงินผ่อน ก็คือเอาปุ๋ยมาก่อนแล้วค่อย ผ่อนจ่าย
กินก่อนผ่อนทีหลัง
กินก่อนผ่อนที่หลัง
ใจก็เกี่ยวข้าวเลย
ลูกหนึ่งในตกเท่าไหร่ครับเนี่ย
800 กว่า
ลูกละ800เหรอ
800 กว่า
โหลูกละ800นะครับ ลูกละ800 8 1 8 8 2 16 8 3 24 25 26
โอ้เป็นหมื่น
26 ฮะ
เป็นหมื่น
อะไรเป็นหมื่นครับ
ปุ๋ยแหละ
ก็นี่มันแค่10นี่มัน8 16ลูกมันก็
ใส่ไปหมังเร็วอ่ะ
ซ่อมตู้ค่ะ
โอ้ย7-8 หมื่นนะคะปุ๋ยอ่ะ
โอ้
ต่อปีเหรอครับ
หมื่นอยู่ข้างล่างเนาะ
ต่อหน้า
โห ต่อหน้าด้วยแล้วปีหนึ่งทำนากี่รอบอะครับ
หน
ฮะ
ปีนี้สองหน
ปีนี้2 หน 80,000 8 1 8 8 2 6 160,000
เกือบ70,000 ถ้า80,000ปีละ80,000
80,000 ปีละ80,000 8 1 8 8 2 16ก็ประมาณ160,000ต่อปีนะครับที่จะต้องเจ้าตัวปุ๋ยอันนี้นะครับอันนี้คือ
ปีละ 160,000เฉพาะปุ๋ยยาไม่คิด
คน เฉพาะปุ๋ยยาไม่คิดด้วย นะครับ อันนี้คือเครื่องไหมครับเนี่ย
เครื่องพ่นยาพ่นปุ๋ย
พ่นปุ๋ย
พ่นข้าว
ถ้าพ่นปุ๋ยนี่น่าจะใช้ฝาแดงใช่ไหมเอ้ย
ไม่รู้
พ่นยาน่าจะใช้ฝา
มันมียา ปุ๋ยข้าว
ครับ
แล้วก็
พวกนี้ฉีดยามั้ง
พวกนี้อะไรมั่งยามั้ง
สาธุค่ะ
แต่พวกนั้นข้าว
มันเหมือนแยกกัน
พวกนั้นปุ๋ยก็ข้าว
รอบละ 80,000นะครับรอบละ 8 ปีหนึ่ง2รอบนะครับนา
น้องปอเหลือเยอะไหมนะ
7,000 กว่าบาทค่ะ
ข้าว นะครับ
ยังเหลือ
รอบละ 80,000ก็ต้องบวกลบคูณหานะครับว่าตรงนี้ใช้เท่าไหร่นะครับผม
คงเหลือ ไม่แป้วเลยนะ
ประมาณนี้นะครับ ต้องถามว่ากำไรในการขายข้าวรอบหนึ่งอ่ะได้เท่าไหร่
โอ้ ไม่ต้องคิด
ไม่ต้องคิดด้วย เห็นพี่อ้อยรอบหนึ่งที่ว่าทำพวกแตงโมอะไรด้วยนี่ครับใช่ไหม
อ๋อปีนี้แหละแต่นี้ ปีที่แล้วที่ทำไม่มีนาปัง ปีนี้มีนาปังเลยไม่ทำ
ไม่มี ปีนี้มีนาปังเลยไม่ทำนาปังคืออะไรครับ
ก็เนี่ยนาปัง
นาปังต้องทำ2 รอบ
นาหน้าแล้งนาหน้าแล้ง
นาหน้าแล้งนาปังคือนาหน้าแล้งนะครับต้องทำ2รอบใช่ไหมครับเขาถึงเรียกว่านาปัง
ใช่ ถ้ามีน้ำก็ได้ทำไม่มีน้ำไม่ได้ทำปีที่แล้วไม่มีน้ำเลยไม่ได้ทำเลยไปทำแตง
เลยไปทำแตงอ๋อแต่ก็ทำในนาเดียวกันนี่แหละใช่ไหมครับ
ใช้น้ำน้อย แต่ใช้น้ำน้อย
แต่ใช้น้ำน้อยอ๋อแตงใช้น้ำน้อยกว่าข้าว
แต่ ผลผลิตสู้ข้าวไม่ได้
ผลผลิตสู้ข้าวไม่ได้ด้วย เหรอ
ลงทุน
มีแถวบ้านผมอะ แถวที่หัวหินนะครับเขาขายแตงโลละ10 บาท
นี่มันมีหลายรุ่น
เหรอ
ถ้าใหญ่ได้ถ้าใหญ่ก็ได้ราคา ถ้าเล็กมันจะไม่ได้ราคา
ที่นี่ไม่รู้ว่าขายแตงโลละกี่บาทครับ
ก็เหมือนกัน
เท่าๆกันนี่แหละ
20 ฝ่ามั่ง25 25
ที่นู่นนะเห็นพอรถมันไปปุ๊บนะ
ใหญ่แตงใหญ่
คนก็ตามไปซื้อเลยครับ
แตงใหญ่
หวานด้วย
ถ้าแตงเล็กก็ถูกหน่อย
ใส่ไปเต็มคันรถอ่ะแล้วก็บอกโลละ10 บาทหวานรับประกันหวานทุกลูกบอกเลย
10 ส่วนร้อยถ้า
ผมลืมทำคลิปไว้
คนปลูกจะไม่ชอบแตงเล็ก
คุณอาอยู่ไหมคะ
ใคร
ไม่อยู่ค่ะ
หาใครหาใคร
หาผู้ชาย
ผู้ชาย
ไม่อยู่เพื่อนเข้ามาครับ โอ้ข้าวได้ ผลผลิตดีกว่าแตง ใช้พื้นนาเท่ากัน ใช้พื้นที่เท่ากันแต่ว่าข้าวได้ผลผลิตดีกว่าแตงนะครับ
แตงมัน
ใช้น้ำน้อยกว่าแต่
แตงลง
แตงใช้น้ำน้อยกว่าข้าวใช้น้ำเยอะกว่า ครับ แล้วก็นี่คือต้นทุนในการใช้ ก็คือประมาณ2รอบต่อปีปีละ ประมาณ160,000
จะเป็นตำนาน
ฮะ
ถามในการศึกษาไปทำ
อ้าวก็มันก็ได้เห็นอย่างนี้มันได้รู้ได้ถามได้รู้ไว้มันก็ดีปะล่ะเพราะว่าผมทำช่องไง ได้รู้ไว้อันนี้คือสิ่งที่ผมไม่รู้
ศึกษาเพื่อความรู้เรา
ใช่ครับ
ไปบ้านมามั่งยังเนี่ย
อย่างน้อยก็ได้รู้บ้าง
ไปบ้านแล้วมามั่งยัง
ไปบ้านไหนครับ ไปบ้านไหนเอ่ย
บ้านนู่นเลย
บ้านที่ไหนครับบ้านผมเหรอ อ๋อยังไม่ได้กลับเลยครับ ยังไม่ได้กลับบ้านเลย นี่ครับที่เห็นนะครับว่าเนี่ยนี่คือ ต้นทุนที่เขาต้องใช้นะครับแต่คือพอเวลาขายข้าวมาแล้วก็ พอเราได้ปุ๋ยมาก่อนเป็นปุ๋ยเงินเซ็นพอเราได้ปุ๋ยมาเสร็จปุ๊บ พอเราได้ข้าวเอาข้าวไปขายได้เงินมาแล้วก็เอาตังไปจ่ายเขาค่าปุ๋ยอ๋อ เนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม
เหลือเป็นของเรา
เหลือเป็นของเราบ้าง นะครับ
โอ้ยไม่ใช่แค่นั้นหรอกหลายเรื่องหรอก
เมื่อมันเหลือแจเรา
ต้องดูว่าเราได้กำไรจากการขายข้าวเท่าไหร่ พอได้กำไรมาเสร็จปุ๊บเราไปจ่ายค่าปุ๋ยเท่าไหร่และนั่นคือส่วน
ต้องลงค่ายาฉีดค่าโน่นค่านี่โอ้
ที่ว่าจ่ายค่าโดรนค่าอะไรพวกนี้นะ
ทุกอย่าง
ครับ
ค่าจ้างเขาฉีดยาอีก
ค่าน้ำมันด้วยอ๋อค่าจ้าง
ค่าน้ำมันที่เราวิทน้ำ
โหไม่น่าเชื่อนะว่าปุ๋ยต้องใช้ต้นทุนขนาดนี้ต่อปี
ลงทุนปีละเป็น
160,000
แสนกว่า
160,000
ไม่ใช่ปุ๋ยอย่างเดียวนะปีละแสนกว่า
ไม่ได้ปุ๋ยอย่างเดียว ครับ
ยา
แค่แก้ว
ทุกอย่างปีละแสนกว่า
เงินก็คือเงินมันจะหมุนอยู่นี้เราต้องบริหารเงินหมุนตรงนี้ให้ได้ด้วย ครับ นี่คือต้นทุน
ปีละแสนกว่าลงทุนเฉพาะที่บ้าน
นี่คือ มันไม่ได้เสียค่าปุ๋ยอย่างเดียวนะครับไอ้160,000เนี่ยไม่ได้เสียแค่ค่าปุ๋ยอย่างเดียวมันเสียค่าอื่นด้วยอย่างที่เขาบอกเลยครับ
ไม่ค่าปุ๋ย160,000และค่าอื่นต่างหาก
160,000 ครับ ค่าน้ำมันค่าจ้างในการฉีดยา
เนี่ยเฉพาะนาปีเนี่ย
ครับ
เฉพาะนาปีปีละแสนกว่า
แสนกว่า
ไม่ใช่ปุ๋ยอย่างเดียว
ก็ตกแล้วประมาณไม่เกิน500,000นะ ไม่เกิน500,000แต่ต้อง
ถ้าทำสองครั้งก็ปีละ500,000
ปีละ500,000
ปุ๋ยเปิดยาเสร็จค่าจ้างฉีดยาค่าน้ำมันที่เราตีนาทุกอย่างต้องหมดเลย
ปุ๋ย ครับ
ถ้าไม่คิดเราจะไม่ได้อะไร ถ้าเราไม่คิดแล้วเราจะรู้หรือว่า
เราต้องดูก่อนว่ารายจ่ายเราได้เท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่
เขาจดเขาไว้
ครับ
คนนั้นเขาจดเขาละเอียดยิบ ไม่งั้นเราจะไม่รู้ แต่
แต่ผม
ปีละแสนกว่า
ถ้าให้ผมคิดนะ คือเดือนนึงอ่ะมันต้อง มันเดี๋ยวนะ
ปีละแสนกว่าคิดไป
ถ้า ก็
แล้วถ้าทำสองหนก็ตก200,000 กว่า
ครับ
แต่พอที่บ้านนะคนอื่นไม่รู้นะ
กำไรต้อง
ที่บ้านเนี่ย50 ไร่
กำไรต่อเดือนเนี่ยมันต้องได้เยอะด้วยนะถ้าตกเฉลี่ยเป็นเดือนอ่ะต้องได้เดือนละไม่ต่ำกว่า20,000ถึง 30,000เลยนะครับ มันถึงจะคุ้ม
ผลผลิตมัน3 เดือนเต็มที่นะ3 เดือนกว่า
ผลผลิต 3 เดือน
3 เดือนกว่า
ครับ
เอาเต็มที่ตีถ้า3 เดือนไม่ถึง3 เดือนกว่านะปังอ่ะใส่เราใส่ข้าวเบาใส่ข้าวเร็ว
ครับ
2 เดือนฝ่าๆก็ได้แล้ว
2 เดือนกว่าๆ
เดือนฝ่า
เบียร์มองไม่เห็นเดินตรงทรงสี่ขาไป
อ่า เฮ้ยพี่อ้อยเขามีออฟมาดูเนี่ย เขามีตู้แล้วก็มีไข่อยู่ในตู้ด้วย
โอ้ยขายหมดทุกอย่าง
มาดูขอถ่ายหน่อยนะครับเอาไปทำช่องได้เนาะ
ขายทุกอย่าง
นี่ อ้อยไข่ไข่
ขายน้ำมัน
ไอ้เงาะขายก็
ขายไข่
สอง
ไอ้เงาะ
อันนี้ไข่นี่ไปรับมาจากไหนครับเนี่ย
รับมาจากเพื่อน
เพื่อนเอามาส่งไข่เบอร์อะไรครับเนี่ย
เบอร์2
เบอร์2นี่ไข่
แล้วก็ซื้ออยากดูอีกไหม ก้านจากในโรงอีกเนี้ย
การใช้แล้ว
ขายก้านจากด้วย รับซื้อมาแล้วก็เดี๋ยวต้องกี้เขาก็มาเอาไป
ขาย
ไม่ทำแล้วค่ะ
ไม่ทำเลย
สู งถึงไหนๆแล้วหัวหญ้าสูงเลย
ดูอีกไหม ก้านจากด้วย
การจากก็คือบ้านหลังนู้นใช่ไหมไม่ใช่ที่นี่
หญ้าสูงเท่าหัวเลย
นั่นแหละ
ฝั่งนู้นใช่ไหม
ฝั่งนู้นนะบ้านเราหมด
อ๋อบ้านพี่ออยมีฝั่งนู้นด้วยไม่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว
ก็ ที่เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงนั่นไง
ก็คือ อันนี้
ไอ้นู่นฝั่งนู้นก็เขาเอาแต่นี่ไงก้านจากอยู่นั่น
การจาก
ลงจากเนี่ยก้านจาก
ยุ่งวุ่นวายจริง
คือผมอยากรู้แค่เนี่ยแหละครับว่า ในการต้นทุนในการทำนาข้าวปีหนึ่งเนี่ยตกประมาณเท่าไหร่500,000
นะ
เฉพาะที่บ้านเนี่ย
ครับบอก
ตก500,000
แต่ว่าอย่างน้อยก็ต้องมีพวกไข่พวกอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นรายได้หมดทุกอย่างเป็นรายได้หมดนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือการจาก
นั่น
อันนี้ก็คือเอาไปทำยาสูบใช่ไหมครับ เป็น
นั้นเขาไป
อันนี้ใช่ไหม พวกเนี้ย
ใช่ก้านจากนะใบจาก
ครับใบจากคือเกี่ยวกับยาสูบ นี่ครับ นี่คือเกี่ยวกับยาสูบนะครับนี่คือก้านจาก มีกลิ่นหอมด้วยนะเนี่ย
เมื่อกี้เขามาเอาไปแล้วนั่นน่ะเหลือแค่นั้น
ครับ
เสร็จยังเธอ
อันนี้คือเขามาทำอย่างที่พี่อ้อยกำลังนั่งทำอยู่ใช่ไหมที่เขา
เออนั่นแหละ
อ๋อไปทำไม้กวาดเหรอ เอาไม่ได้ทำเกี่ยวกับบุหรี่ยาสูบ
ตัวนี้
ก็
อะไร
ก็ก้านมันนี่ไงก้านมันใบ
เส้น ใบไปทำบุหรี่ไง
อ๋อ
ไปทำบุหรี่
ใบมันเอาไปทำบุหรี่ก้านมันเอาไปทำไม้กวาด
นี่อ่ะก้านทำนี่อ่ะ
เออ
ไม้กวาดนี่
อ๋ออันนี้แหละอ๋อนี่คือมาจากยาสูบ โอ้โห
ก้านจากทำมาเป็น
เออ
เงิน
อันนี้คือได้คำตอบจากปากเลยว่า
นี่คือ มาจาก
<laughs> เออเนี่ยครับแล้ว
นั่นน่ะเรารับซื้อมานั่นน่ะ
ร้อนจังเลยฝนจะตกไหม
รับซื้ อแล้วเราก็ส่ง
นี่คือเขาเอามาทำยาสูบก็คืออันนี้นะครับผม เนี่ยนี่คือเนี่ยครับ ใบยาสูบที่หอมๆนะครับ ก็คืออันนี้เลย โอเคครับ
ดีแล้วค่ะทำ
นี่คือรายได้ของเกษตรกรนะครับที่อยู่ตามหมู่บ้านก็จะเป็นรายได้แบบนี้รายปีแล้วก็จะมีรายจ่ายประจำปีก็นะครับหลักแสนหลักประมาณ500,000ก็คือครึ่งล้านอ่ะตีซะว่าประมาณครึ่งล้านนะครับแล้วก็รายได้ก็จะตกประมาณเป็นแสนต่อปีเหมือนกัน
คือรายได้พิเศษ
นี่คือรายได้พิเศษอันนี้ก็คือเนี่ยครับส่วนที่เหลือ
ไข่อะไรพวกนี้นะ
จะเอาไปทำใช่ครับ
นั่นแม่อากาศ
มา พี่อ้อยก็ต้อง
ขอบคุณครับพี่อ้อย
ครับ
สำหรับข้อมูลนะครับอันนี้เดี๋ยวไปลงช่อง
อะไร
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
นะ
<laughs>